ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงนะครับ เช่นเคยเราย้ำกันเสมอก่อนดูทุกครั้งว่าให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อย่าเอาไปตัดสินใจ อย่าเอาไปตัดสินใครอย่างงมงายนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะครับ เป็นการดูโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้ ให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ไลน์ Motto 95 ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมสบายๆครับ หัวข้อที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือ จะจีบเขาก่อนหรือรอให้เขาจีบดีแน่ถูกใจถูกใจนะ คุณ FC คุณผู้ชมขอกันเข้ามา ตัดสินใจไม่ถูก จะจีบเขาก่อนหรือรอให้เขามาจีบเราดีนะครับ ก็มีไพ่ให้เลือก 3 กองเช่นเคยกองที่ 1 สีแดง 2 เหลือง 3 ม่วง เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นนะ ย้ำว่าควรเลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อให้ได้อารมณ์คล้ายกับการเลือกไพ่เปิดไพ่ส่วนตัว ถ้าเลือก 3 กองมันก็ไม่สนุก แต่ก็ไม่ได้ห้ามนะ จะเลือกหมดเลยหรือว่าจะเลือก 2 หรือ 3 กองก็ได้ แต่ถ้าเลือกกองเดียวเนี่ยมันจะได้อารมณ์ใกล้เคียงกับการเปิดไพ่ส่วนตัวนะโอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะจีบเขาก่อนหรือรอให้เขาจีบดีนะครับ ไปดูกันเลยครับไปโอเคครับ คุณกองที่ 1 ครับกับการดูไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ จะจีบเขาก่อนหรือรอให้เขาจีบดีนะคุณได้ไพ่7ไม้เท้า เด็กถือถ้วย 2 เหรียญ 7 เหรียญ2 ดาบ 8 เหรียญ เด็กถือไม้เท้า 3 ถ้วยนี่ 3 ถ้วยปิดดีปิดสวยเรามาดูกัน คุณกองที่ 1 จะจีบเขาก่อนหรือรอให้เขามาจีบดีนะ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วผู้ชายผู้หญิงเท่าเทียมกันคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่มาดูดวงนี้ คุณเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะ7ไม้เท้าโอ้บ่งบอกว่า ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ คนที่คุณสนใจอยู่นี้ จะต้องมีการต่อสู้แย่งชิงแข่งขันพอสมควรนะ ไม่ว่าฝั่งคุณหรือฝั่งเขาจะมีคนเข้ามาหาเยอะกรณีนี้ก็เป็นไปได้ว่าคุณและเขาต่างเป็นคนเจ้าเสน่ห์คุณเองก็มีคนเข้าหาเยอะเขาเองก็มีคนเข้าหาเยอะ ถ้ามัวรีรีรอรอให้อีกฝ่ายเข้ามาจีบคงไม่ทันการนะคุณมีความเป็นเด็กนะ เด็กถือถ้วยแล้วก็เด็กถือไม้เท้า ทั้งคุณและเขาต่างก็มีความดื้อความรั้นความเป็นเด็กในใจ2 เหรียญ7 เหรียญ8 เหรียญแต่คุณก็ยังชื่นชมกันอยู่นะแม้จะไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่คุณยังมีสายตาชื่นชมให้กันและกัน3ถ้วยเนี่ยบ่งบอกว่าอนาคตสดใสชื่นใจแน่นอน ได้คบกันแน่นอนไม่ว่าใครจะจีบใครก่อนก็แล้วแต่แต่ว่าเมื่อถามไพ่ว่าจะจีบเขาก่อนหรือรอให้เขาจีบก่อนดีเคสนี้คุณมี2ทางเลือก2ดาบจะจีบเขาก่อนหรือจะให้เขาจีบก่อนดีคุณกำลังตัดสินใจหนักมากคุณกำลังลังเลหนักมาก2ดาบบอกชัดเลยเห็นไหมเนี่ย2ดาบบอกชัดเลยว่าคุณลังเลหนักมากแต่ไพ่แวดล้อมบอกเลยว่า จีบเขาก่อนเลยครับอย่ารอช้า7ไม้เท้าคู่แข่งคุณเยอะ แม้แต่ฝั่งคุณเองก็มีคนเข้ามาเยอะเพราะฉะนั้นถ้ามัวรอให้เขามาจีบเนี่ยไม่ทันการหรอกนะ ก็จีบเขาก่อนเลยจีบเขาก่อนเลยไม่ต้องรอแต่ว่าขอให้จีบด้วยความละมุนละม่อมค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆเนียนหาค่อยๆเข้าหาค่อยๆพัฒนากันไปเพราะว่าทั้งตัวคุณและตัวเขาเองต่างก็มีอารมณ์เด็กดื้ออยู่ในตัวเองนะ ถ้าไปจีบโต้งๆจีบแบบหามๆไม่แคร์สังคมอาจจะทำให้เขาอับอายหรืออาจจะทำให้เขาเขินหรืออาจจะทำให้เขารู้สึกไม่สบายตัวไม่สบายใจได้เพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆเข้าหา7เหรียญ8เหรียญค่อยๆมอบความสัมพันธ์ที่ดีให้กันและกันนะครับแล้วจะพัฒนาได้อนาคตมีความสุขแน่นอนความสัมพันธ์พัฒนาแน่นอน3ถ้วยยืนยัน ความสัมพันธ์นี้พัฒนาได้อย่างแน่นอนขอให้คุณกล้าจีบเขาก่อนไม่ต้องคิดมากไม่ต้องตัดสินใจเยอะไม่ต้องคิดเยอะ งานนี้คู่แข่งเยอะงานนี้ตัวแปรเยอะถ้ามัวช้าเดี๋ยวอดนะ ก็ขอให้ลุยเลยครับ จีบเขาก่อนได้เลยครับกับคำถามที่ว่าจะจีบเขาก่อนหรือรอให้เขาจีบเราดีคุณกองที่1คุณไปจีบเขาก่อนได้เลยครับจีบด้วยความเหมาะสมนะพิจารณาเอาเองว่าความเหมาะสมของแต่ละคนอยู่ที่ไหนเพราะแต่ละคนไม่เท่ากันคนที่คุณชอบก็มีสไตล์มีความชอบที่ต่างจากคนอื่นหน้าไพ่บอกไม่ได้ว่าควรจีบยังไงแต่บอกได้ชัดเจนว่าให้คุณไปจีบเขาก่อนได้เลยครับประมาณนี้ครับคุณกองที่1โอเคนะครับเดี๋ยวไปต่อกองที่2กันเลยครับไป โอเคครับคุณกองที่2นะครับกับการดูไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อจะรอให้เขามาจีบหรือจะเป็นฝ่ายไปจีบเขาก่อนดีนะจะจีบเขาก่อนหรือรอให้เขาจีบดีคุณได้ไพ่ ราชาไม้เท้า8ดาบ ราชาดาบ10เหรียญเย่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 5เหรียญ7ถ้วย8ไม้เท้า และ5ไม้เท้าโอ้หน้าไพ่ค่อนข้างชัดเจนนะ ว่าคุณกำลังมีความวิตกกังวลอย่างมากทั้ง8ดาบทั้ง ราชาดาบ คุณมีความอะไรอ่ะคุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองแต่กับความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณดูไม่มั่นใจเอาซะเลย5เหรียญ8ไม้เท้า5ไม้เท้า คุณรู้สึกว่าคุณกำลังตกอยู่ในการแข่งขันในการแข่งแย่ง คุณรู้สึกว่าเขามีเสน่ห์คุณรู้สึกว่าเขาต้องมีคนเข้าหาเยอะ แต่10เหรียญบอกชัดว่า เขาเล็งคุณอยู่นั่นแน่เขาเล็งคุณอยู่ เขาจะเข้ามาจีบคุณเองคุณไม่ต้องทำอะไรมากนะคุณกองที่2นะ ราชาไม้เท้า ความเป็นราชาไม้เท้ากับความเป็นราชาดาบพลังงานนี้ราชาออกมา2ใบเป็นพลังงานของคุณก็ได้ของเขาก็ได้บ่งบอกว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่มีความเกรงกลัวปัญหาใดๆทั้งสิ้น แม้จะมี5ไม้เท้า8ไม้เท้า อุปสรรคขนาดไหนการแข่งแย่งชิงดีการชิงรักหักสวาทการที่มีคนเข้ามาเยอะการมีคู่แข่ง แต่ทั้งคุณและเขาก็ไม่เคยกลัวเพราะคุณและเขาโดยจิตสำนึกลึกๆโดยสัญชาตญาณลึกๆคุณและเขาก็เชื่อว่าเราเกิดมาคู่กันเราเกิดมาซึ่งกันและกัน10เหรียญความยินดีปรีดาที่จะเกิดขึ้นเขาจะเข้ามาจีบคุณก่อนแน่นอนไม่ต้องกังวล คุณแค่อยู่สวยๆหล่อๆไปคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะยุคสมัยนี้แล้วผู้หญิงผู้ชายใครจีบใครก่อนได้ทั้งนั้นนะ ทำตัวหล่อๆสวยๆไป เปิดใจเปิดทางให้เขาได้จีบคุณอย่าปิดตัวเองก็เป็นใช้ได้นะอย่าปิดกั้นตัวเองเป็นใช้ได้ พลังงานชัดเจนไม่ว่าจะมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะมีบุคคลที่3 4 5เยอะแยะแค่ไหนเขาจะไม่หวั่นไหวและคุณก็จะไม่หวั่นไหว คุณจะพร้อมที่จะเปิดใจนะตามหน้าไพ่บอกว่าคุณพร้อมที่จะเปิดใจเพราะฉะนั้นไอ้8ดาบที่เป็นความเครียดของคุณตอนเนี้ยที่เป็นความวิตกกังวลของคุณตอนเนี้ยตัดทิ้งไปให้หมดขอให้ทำตัวให้สบายใจดึงดูดพลังงานบวกเข้ามานะ8ดาบเนี่ยมันทิ่มแทงตัวเองอยู่มันไม่ใช่อะไรเลยเป็นพลังงานความกลัวในใจของคุณเองกลัวที่จะเสียเขาไปกลัวเขาจะไม่รักกลัวจะสูญเสียความสัมพันธ์กลัวสารพัดกลัวขอให้ตัดทิ้งไปเลยครับไอ้8ดาบเนี่ย สิ่งที่มันทิ่มแทงใจคุณเองคือความกังวลของคุณเองไม่มีใครทำร้ายคุณครับคุณทำร้ายตัวเองตัดทิ้งไปเลยนะคุณกองที่2นะ ยังไงก็แล้วแต่เขาจะจีบคุณเขาจะมาจีบคุณเขาจะเดินหน้าจีบคุณเขาจะทำสิ่งดีๆให้คุณคุณเตรียมรอรับได้เลยคุณเปิดใจรอรับไว้ได้เลยครับคุณกองที่2สบายใจได้เลยนะครับ เขาจะมาจีบคุณก่อนแน่นอนครับคุณกองที่2ครับผม นะโอเคเดี๋ยวไปต่อกองที่3กันเลยครับไปโอเคครับคุณกองที่3นะครับกับการดูไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อจะจีบเขาก่อนหรือรอให้เขามาจีบดีนะคุณได้ไพ่ Justice 7ดาบ2ไม้เท้า5ดาบ6ถ้วย ดีชัดเจนละ ราชินีถ้วยThe Sun โว้ย The Sun ไม่ได้ออกนานแล้วช่วงนี้ The Sun มาแล้วยิ้มไล่แล้วดีใจได้เลย The Empress แหมมี Empress มี The Sun มี Queen ถ้วยนะ สุดยอดไอ้ดาบพวกนี้ไม่ใช่ปัญหาละ6ถ้วย ทั้งคุณและเขาชื่นชมซึ่งกันและกันนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายก็ตามที่มาดูไพ่กองนี้นะยุคสมัยนี้ผู้หญิงจีบผู้ชายก่อนได้ผู้ชายจีบผู้หญิงได้ทุกอย่างได้ไม่มีข้อห้ามทุกอย่างเท่าเทียมใครจีบใครก่อนก็ได้ จะจีบเขาก่อนหรือรอให้เขาจีบคุณก่อนดีหน้าไพ่ชุดนี้บอกชัดว่า คุณต่างชื่นชมซึ่งกันและกันและ The Sun Empress ทั้งคุณและเขา ต่างจีบกันซึ่งกันและกัน6ถ้วยการเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับนะ เขาก็จีบคุณคุณก็จีบเขาต่างคนต่างงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันโอ้ยอิจฉาคู่นี้ <laughs> คุณกองที่3สุดยอดว่ะ พลังงานคุณพลังงานเขาเท่าเทียมโดดเด่นพอกันคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบที่ว่าไม่มีใครน้อยหน้าไปกับใครเขาก็หยอดคุณคุณก็หยอดเขาเขาก็จีบคุณคุณก็จีบเขา พลังงานเป็นประมาณนี้เลยเพราะฉะนั้นนะคุณกองที่3นะ ถ้าเขาส่งพลังงานบวกมาคุณก็ส่งพลังงานบวกให้เขาได้เลยไม่ต้องสงวนท่าทีใดๆอย่าเก๊กอย่าฟอร์มอย่าทำขรึมอย่าทำมึนอย่าทำนิ่ง ถ้าเขาจีบมาให้รู้ว่าเขาจีบแล้วคุณก็จีบเขาอ่อยเขาบ้างหยอกเย้าหยอกเย้าเขากลับไปบ้างอย่าทำตัวนิ่งอย่าทื่อ <laughs> ประมาณนี้เพราะตามพลังงานชัดเจนมากว่าคุณและเขาต่างจีบซึ่งกันและกันนี่ และในอนาคตจะเป็นคู่ที่ประสบความสำเร็จสมหวังได้ไม่ยาก The Sun มาขนาดนี้ไม่ต้องพูดกันมาก คู่รักชัวร์อนาคตเนี่ยพลังงาน Empress เนี่ยแม่ Empress กับ The Sun มา ถ้าคู่นี้ไม่ได้พัฒนากันไม่ได้กันไม่ได้รักกันนะแปลกถือว่าแปลกต้องไปทำบุญกันยกใหญ่แล้วล่ะคู่นี้ เป็นคู่ที่เหมาะสมมากๆถ้าจะมาถามว่าจะจีบเขาก่อนดีหรือรอให้เขาจีบก่อนดีไม่ต้องคิดเยอะ คู่ของคุณพลังงานเท่าเทียมกันเขาจีบคุณคุณจีบเขาเขาหยอดคุณคุณหยอดเขาน่ารัก <laughs> น่าอิจฉาโว้ยแม่ดูไปยังอิจฉาไปอะไรพลังงานมันจะลงตัวขนาดนี้6ถ้วย The Sun Empress คุณจีบเขาเขาจีบคุณนะคุณหยอดเขาเขาหยอดคุณคุณบอกรักเขาเขาบอกรักคุณนี่พลังงานเป็นประมาณนี้คุณกองที่3ไม่ต้องพูดกันมากชัดเจนครับพลังงานประมาณนี้ครับต่างคนต่างจีบกันครับสบายใจได้อนาคตสดใสฮิว <laughs> ดีใจด้วยครับคุณกองที่3ครับ โอเคครับก็ครบถ้วน3กลองแล้วนะครับกับการดูไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อจะจีบเขาก่อนหรือรอให้เขามาจีบเราก่อนดีนะครับก็ประมาณนี้ดูเพื่อความบันเทิงดูเป็น guideline พอนะครับอย่าเอาไปตัดสินใจอย่าเอาไปตัดสินใครอย่างงมงายนะครับเพราะไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้ครับถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำก็ทักกันมาดูส่วนตัวได้ที่ LINE Motto 95ที่ให้ไว้นี้นะครับค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาสบายๆเลยครับผม ขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ทุก Subscribe ทุกการกดกระดิ่งนะครับทุกการกระทำที่แสดงให้เห็นว่าคุณยังอยู่เป็นเพื่อนผมอยู่เสมออยู่เคียงข้างกันไม่ไปไหนนะครับขอบคุณมากๆเลยจากใจนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ